ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน หมอพร วัดคีรีวงศ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ขอนำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรไทยที่ใช้ดูแลสุขภาพ และเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน และบุคคลในครอบครัวของท่าน วันนี้จะขอนำเสนอสมุนไพรไทยที่ใช้แก้ภาวะมีบุตรยาก โดยเราจะนำสมุนไพรที่มีชื่อว่า รากสามสิบ และใบเตยหอม เราจะใช้รากสามสิบ สดหรือแห้งก็ได้ จำนวนหนึ่งขีด และใบเตยหอมใช้ความยาวประมาณหนึ่งศอก จำนวนหนึ่งใบ แล้วนำรากสามสิบและใบเตยหอม มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปต้มกับน้ำสี่ลิตร ต้มจนเดือด แล้วให้รับประทานวันละสองเวลา ก่อนอาหารเช้า และก่อนอาหารเย็น ครั้งละหกสิบซีซี ดื่มติดต่อกันทุกวัน นานหนึ่งเดือน สรรพคุณของรากสามสิบ จะช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงเลือด บำรุงน้ำนมหลังคลอดบุตร และภาวะมีบุตรยาก สรรพคุณของใบเตยหอม ช่วยบำรุงหัวใจ ทำให้ชุ่มชื่น แก้อ่อนเพลีย บำรุงผิวพรรณให้ผ่องใส คำแนะนำ กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยา ดื่มนมธัญพืช งดอาหารแสลง และของหมักดอง งดเหล้าเบียร์ และบุหรี่ หมอที่ดีที่สุดคือตัวของเรา อาหารที่ดีที่สุดคืออาหารเพื่อสุขภาพ การรักษาที่ดีที่สุด คือการรักษาสุขภาพ ไม่ใช่รักษาโรค ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้นำความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของท่าน และขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง สำหรับวันนี้ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน หมอพร วัดคีรีวงศ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร จะขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามสาระดีๆในครั้งต่อไป